สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูเบียร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะขอเอาใจพี่ๆม.6 บ้าง เราจะมาทำแบบทดสอบของอนุกรมอนันต์กันนะลูกนะ ข้อ 1 ผลบวกของอนุกรมเศษ3ส่วน2บวกเศษ3ส่วน10บวกเศษ3ส่วน50บวกเศษ3ส่วน250และบวกต่อไปเรื่อยๆ เท่ากับข้อใด สังเกตจากข้อนี้เป็นอนุกรมอนันต์เพราะว่ามันมีไอ้จุดๆๆอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะอนุกรมอนันต์แน่ๆแล้วมันก็เป็นอนุกรมเรขาคณิตด้วยเรขาคณิตด้วย เป็นอนุกรมเรขาคณิตถ้าเป็นอนุกรมเรขาคณิตเด็กๆก็ต้องหา r ได้ r หาได้โดยการที่เอาพจน์ที่2ตั้ง3ส่วน10หารด้วยพจน์ที่1ก็คือเศษ3ส่วน2ตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ตัดทอนเลยลูก3ตัดกับ3ได้2 1 2 2 50เราได้ค่า r เป็นเศษ1ส่วน5ซึ่งเศษ1ส่วน5เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า1ค่าสัมบูรณ์ของเศษ1ส่วน5มีค่าน้อยกว่า1เราสามารถหาอนุกรมอนันต์ได้โดยการใช้สูตร s เท่ากับ a 1ส่วนด้วย1ลบ r เลื่อนหนีครูเบียร์ไปไหน a 1คือเศษ3ส่วน2 1ลบ r r ก็คือเศษ1ส่วน5ทำส่วนให้เท่ากันทำส่วนให้เท่ากันนี่คูณ5เข้าไปคูณ5เข้าไปกลายเป็น5ส่วน5ลบ1ส่วน5ได้4ส่วน5ทำต่อทำต่อเศษ3ส่วน2เป็นตัวตั้งเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจาก4ส่วน5ก็กลายเป็นเศษ5ส่วน4ตัดทอนได้ไหมตัดทอนไม่ได้ไม่ได้ก็คูณเลยลูก3 5 15 4คูณ2 2คูณ4เป็น8ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วคือ15ส่วน8อยู่ไหนนะ15ส่วน8นี่ไงตัวเลือกข้อที่ 3 ข้อที่ 2 ผลบวกของอนุกรม summation ของ 3 คูณกับเศษ1ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง n โดยที่ n เริ่มตั้งแต่ 1 ถึง infinity เท่ากับข้อใด ถ้าหนูมองจากสัญลักษณ์ summation หนูจะรู้สึกว่ามันดูยุ่งยากมากเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นให้หนูเปลี่ยนไอ้ summation ตัวเนี้ยให้กลายเป็นสัญลักษณ์การบวกปกติ หนูก็จะได้ว่า s เท่ากับแทน n เป็น 1 หนูก็จะได้เป็น 3 คูณกับ1ส่วน4ก็คือเศษ3ส่วน4 ถ้าแทน n เป็น 2 หนูก็จะได้เป็น 3 คูณกับ1ส่วน16 แล้วถ้าแทน n เป็น 3 ล่ะ หนูก็จะได้ 3 ส่วนด้วย 64 แบบนี้แทนค่าแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งสังเกตว่ามันคืออนุกรมเรขา เรขาลูก เป็นเรขาค่ะ r เท่าไหร่ r ก็นี่ไง ตัวในวงเล็บนี่ไง ก็คืออะไรลูก เศษ1ส่วน4ซึ่งไอ้เจ้าเศษ1ส่วน4เนี่ย มันมีค่าน้อยกว่า 1 เพราะฉะนั้นสามารถใช้สูตรของอนุกรมอนันต์ได้เลย อนุกรมอนันต์สูตรก็คือ s เท่ากับ a 1ส่วนด้วย1ลบ r แทนค่าลูกแทนค่า a 1ก็คือเศษ3ส่วน4หาร1ลบ r r ก็คือเศษ1ส่วน4ส่วนด้านล่างส่วนยังไม่เท่ากันคำนวณเศษส่วนก่อน คูณ4เข้าไปทั้งเศษและส่วน ลบออกมาลูกได้เท่าไหร่เนี่ย4ลบ1ก็เป็น3 3ส่วน4เอาเด็กๆเห็นมันเป็น3ส่วน4ลบหารด้วย3ส่วน4อะครูเบียร์3ส่วน4หาร3ส่วน4มีค่าเป็น1ข้อนี้ตอบได้เลยว่าคำตอบคือ1ค่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนคำตอบ1อยู่ไหน ตัวเลือกไหนเนี่ย ตัวเลือกข้อที่2ข้อ3ผลบวกของอนุกรมเศษ1ส่วน2บวกเศษ4ส่วน6บวกเศษ16ส่วน18บวก เศษ64ส่วน54บวกไปเรื่อยๆเท่ากับข้อใด อนุกรมอนันต์เพราะมีจุด3จุด แล้วก็เป็นอนุกรมเรขาคณิตด้วย สังเกตยังไงลูกหนูเห็นไหมเนี่ยจาก1ไปเป็น4มันคูณ4ไงเนี่ยข้างบนมันคูณ4เห็นไหมข้างล่าง2ไป6คูณ3 6ไป18ก็คูณ3คูณ3ไปเรื่อยๆมันคูณเข้าด้วยค่าคงที่จำนวนที่เท่ากันเพราะฉะนั้นเป็นเรขาคณิต เรขาคณิตนะลูกนะ r เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย บางคนบอกดูออกแล้วแต่บางคนยังบอก ขออีกสักหน่อยอีกสักรอบอีกสักรอบก็เป็นเศษ4ส่วน6หารด้วยอะไรลูก หารด้วยเศษ1ส่วน2ตัวตั้งเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ตัดทอน2 1 2 2 3 6ได้ r เป็นเศษ4ส่วน3อ้าวเศษ4ส่วน3ค่าสัมบูรณ์ของเศษ4ส่วน3มันมากกว่า1มันมากกว่า1นะลูกเพราะว่าเศษ4ส่วน3ถ้าหนูปรับเป็นทศนิยมเนี่ยมันจะได้ 1.33333 ซึ่งมันมากกว่า1ถ้ามันมากกว่า1แบบนี้อนุกรมอนันต์ไม่สามารถหาผลบวกได้ นะคะไม่สามารถหาผลบวกได้เพราะฉะนั้นข้อ3นี้หนูก็ต้องตอบตัวเลือกที่4นะคะไม่สามารถหาผลบวกได้เพราะว่าค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็น บวก infinity นะลูกนะเป็นบวก infinity จ้ะ ข้อที่4ผลบวกของอนุกรม summation ของ3ยกกำลังลบ n บวก4ยกกำลังลบ n โดยที่ n เนี่ยมีค่าตั้งแต่1ถึง infinity เด็กๆบอกทำไมดูสัญลักษณ์มันยุ่งยากจังเลยครูเบียร์จริงๆไอ้3ยกกำลังลบ n เนี่ยมันคืออะไรลูก มันก็คือเศษ1ส่วน3ถูกไหมมันคือเศษ1ส่วน3กำลัง n ส่วนไอ้4ยกกำลังลบ n เนี่ยมันก็คือเศษ1ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง n บวกกัน อย่างนี้นะจ๊ะ เด็กๆบอกดูง่ายขึ้นนะคะดูง่ายขึ้นทีนี้เราจะมาเขียน ให้อยู่ในรูปการบวกลูก ถ้าหนูแทน n เป็น1หนูก็จะได้เป็น1ส่วน3บวกกับเศษ1ส่วน4แทน n เป็น2ก็จะเป็นเศษ1ส่วน9บวกกับเศษ1ส่วน16 บวกกับถ้าแทน n เป็น 3 ก็เป็นเศษ1ส่วนอะไรลูก 27 บวกกับเศษ1ส่วน 64 แบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าหนูสังเกตมันคืออนุกรมเลขาคณิต 2 ชุด ชุดแรกก็คือเป็นชุดของเศษ1ส่วน3นี่ไงลูกนี่1ส่วน3เห็นไหมคะ อีกชุดหนึ่งก็คือชุดของเศษ1ส่วน4เพราะฉะนั้นข้อนี้หนูจะต้องแบ่งทำอนุกรม2รอบเนาะแบ่งทำ2รอบเอารอบแรก เรามาหากลุ่มของ1ส่วน3ก่อน เป็น S1 แล้วกัน หนูก็เป็น A1 ส่วนด้วย1ลบ r 1ลบ r ครูเบียร์รู้ได้ยังไงว่า r คือเศษ1ส่วน3ล่ะ หนูก็ลองเอา1ส่วน9ตั้งสิลูก เอา1ส่วน9ตั้ง แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้มาหารนะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนเป็น3ส่วน1 1ส่วน9 3ส่วน1ตัดได้1ส่วน3นะลูกนะ อ้าว เรามาคำนวณกัน ตัวส่วนทำส่วนให้เท่ากันก่อน คูณ3เข้าไป ได้อะไรเนี่ยลูก ได้เป็นเศษ2ส่วน3โอเค หนูก็ได้เป็นเศษ1ส่วน3หารด้วยเศษ2ส่วน3คือเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ขออนุญาตเขียนทับไปเลยนะลูกนะ เอาตัดกันเลย3ตัด3เหลืออะไรคะ เหลือเศษ1ส่วน2อ่ะเก็บไปก่อน เก็บไปก่อนนะ มาดูต่อที่ S2 S2 จะเป็นกลุ่มของเศษ1ส่วน4ลูก ก็จะเป็น A1 ส่วน1ลบ r 1ลบ r ทำส่วนให้เท่ากันอีกคูณ4เข้าไป ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ลูก4ลบ1เหลือเศษ3ส่วน4คิดต่อเลย ตัวตั้งเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ตัด4 1 4 4 1 4ได้เป็นเศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน3นะคะ ซึ่งคำตอบของเราเนี่ย เราจะต้องเอาอะไรลูก ไอ้1ส่วน2ตัวเนี้ยกับ1ส่วน3อันเนี้ยมาบวกกัน ถ้าบวกกันเด็กๆต้องทำยังไง ก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันไง ทำส่วนให้เท่ากัน เดี๋ยวเขียนดีๆก่อน เศษ1ส่วน2 s เท่ากับเศษ1ส่วน2บวกกับเศษ1ส่วน3ครนคือ6นะคะก็คูณ3เข้าไป ตัวหลังก็คูณ2เข้าไป คูณแล้วก็เป็น3บวก2ก็ได้เป็นอะไรลูก5ส่วน6คำตอบอยู่นี่นะจ๊ะอยู่นี่นะ คำตอบของเราก็คือเศษ5ส่วน6นะคะ5ส่วน6อยู่ไหนอะ5ส่วน6อะเป็นตัวเลือกที่ ที่3อยู่นี่ ข้อ5ถามว่าข้อใดเป็นอนุกรมลู่เข้า ลู่เข้านี่ต้องเป็นยังไงลูก ถ้าเป็นเลขคณิตมันก็จะมีชุดเดียวที่ลู่เข้าสำหรับเลขคณิตคือ0บวก0บวก0บวก0แต่ถ้าเป็นเรขาคณิต อนุกรมที่จะเป็นอนุกรมลู่เข้าได้ ค่าสัมบูรณ์ของ r ต้องมีค่าน้อยกว่า1เท่านั้น ทีนี้เราก็มาสังเกต มาเช็คเลยทีละข้อเลยนะลูกนะว่าข้อไหนที่ r มันมีค่าน้อยกว่า1ค่าสัมบูรณ์ของมันน้อยกว่า1นะ ข้อแรก พจน์ที่2หารด้วยพจน์ที่1เอา 1.5 ไม่ใช่ละข้อ1นี่ไม่ใช่ ข้อ2เอาพจน์ที่1ตั้ง หารด้วย5เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ได้เป็นอ้าว1ส่วน3เจอแล้วนะคะอนุกรมเรขาคณิตที่ค่าสัมบูรณ์ของ r น้อยกว่า1เพราะ1ส่วน3มันคือ 0.333333 เพราะฉะนั้นได้คำตอบเลยคือข้อ2ข้อ3ข้อ4ก็ไม่ต้องทำแล้วนะลูกนะได้คำตอบแล้ว ข้อ 6 ผลบวกของอนุกรม summation ของ 10 ส่วนด้วยวงเล็บ 5n บวก1คูณกับวงเล็บ 5n บวก6 n ตั้งแต่ 1 ถึง infinity ถ้าหนูสังเกต อนุกรมชุดนี้เป็นอนุกรม telescope หรือ telescopic นะคะสังเกตจากการมันแยกพจน์ที่ตัวส่วนด้านล่างใช่ไหมลูกอ่ะเราลองมาเขียนให้อยู่ในรูปการบวกก่อน s นี่ก็จะเป็นอะไรลูกถ้าแทน n เป็น 1 แทน n เป็น 1 ลูก หนูก็จะได้เป็น1คูณ5บวก1ก็เป็น 6 ถ้า n เป็น 1 วงเล็บหลังก็จะเป็น11บวกกับแทน n เป็น 2 บ้างลูกแทน n เป็น 2 2 50บวก1เป็น 11 2 50บวก6เป็น 16 บวกแทน n เป็น3 n เป็น3 3 5 15บวก1เป็น16 3 5 15บวก6เป็น21แล้วก็จะบวกแบบนี้ไปเรื่อยๆซึ่งหลักการในการทำของ telescopic ของเราก็คืออะไรลูกก็ดึงเลขข้างบนออกมา10ออกมาส่วนด้านล่าง เอาเลข2ตัวเนี้ย2ตัวเนี่ยลบกันเลยลบกันก็ได้เท่าไหร่คะได้5ได้5อ่ะเก็บไว้ข้างในวงเล็บตัวส่วนด้านล่างจะถูกแยกออกเป็นเศษส่วน2อันลบกันอยู่หนูก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน6เด็กๆบอกเอ้าครูเบียร์10ไปไหน10ดึงออกมาแล้วนะจ๊ะก็เป็น1ส่วน11อันนี้มาจากเศษส่วนแรกนะเศษส่วนที่2ก็เป็น1ส่วน11ลบกับ1ส่วน16ครูเบียร์เขียนแค่นี้นะพอละ ตกขอบลูก ซึ่ง telescope หนูก็จะบอกว่าอ๋อมันจะเป็นการลบกันอย่างเงี้ยหนู ลบ1ส่วน11กับ1ส่วน11มันจะตัดกันไอ้ลบ1ส่วน16มันก็จะไปตัดกับ1ส่วน16ข้างหลังไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆจนตัวสุดท้ายเศษส่วนอ่ะมันจะมีค่าน้อยมากจนเข้าใกล้ศูนย์ ซึ่งเราก็แบบอนุมานว่ามันหายไป คำตอบของเรามันก็จะเหลือแค่อะไรลูก ไอ้10ส่วน5เนี่ยซึ่งจริงๆตัดได้แต่เราก็ไม่ตัด กับไอ้เศษ1ส่วน6ตัวแรกที่อยู่ในวงเล็บ ตัดหน่อยตัดได้ตัดหน่อยก็เป็น5 1 5 5 2 10 2 1 2 2 3 6ได้คำตอบเป็นเศษ1ส่วน3อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ที่ตัวเลือกที่1ข้อที่7ผลบวกของอนุกรม ยาวมากเท่ากับข้อใด ซึ่งหนูมองแล้วหนูสังเกตละมันเป็นเทเลแน่เป็นเทเลแน่ๆนะลูกนะ แต่เราจะมองเห็นตัวเลขได้ชัดเจนก็ต่อเมื่อเราแทน n ลงไปลูกแทน n เป็น1 2 3ลงไป มาเรามาเริ่มแทนกัน11ส่วน n เป็น1 1คูณ3ได้3บวก5เป็น8 n เป็น1 1บวก1คูณ3ได้3บวก8เป็น11แทน n เป็น1 3คูณ1ได้3บวก11เป็น14ต่อ เด็กๆบอกแทนตัวเดียวได้ไหมครูเบียร์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แทน ไปอีกนิดนึงแทนไปอีกนิดนึง แทนต่อแทนเป็น2 2 3 6 6บวก5เป็น11เอ๊ะครูเบียร์มันคล้ายๆกับไอ้ตัวนี้เลยเนี่ย11ลอกเลยงั้นนะลอกเลยตัวต่อไปต้องเป็นอะไรแน่ๆ14ตัวสุดท้ายออกแรงหน่อยออกแรงหน่อยเอา2ไปแทน2 3 6 6บวก11เป็น17พอได้ยังครูเบียร์พอละพอละ อ่ะพอ ดึงข้างบนออกมา ด้านล่างเฮ้ยครูเบียร์ถ้ามันมี2ตัวมันก็ลบกันนะแต่เนี้ยมี3ตัวทำยังไงเอาหัวท้ายลบกันสิลูกเอาหัวท้ายลบกันเลยจ้าหัวท้ายลบกันเลย8กับ14ลบกันได้6ใส่6ไป เอาลืมเปลี่ยนปากกาลูกเอ้ย6เอา6แล้วเศษส่วนด้านในล่ะเศษส่วนด้านในมันก็จะแยกได้เป็น2ตัวเหมือนเดิมนะลูกอย่าไปแยก3นะแยก2นะเอานี้คูณกัน ได้เท่าไหร่จ้าก็เป็น1ส่วน1ส่วน88ลบ แล้วก็หนูก็เอาตัวหลังคูณกัน2ตัวหลังคูณกันเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีนิดนึง นี่2ตัวหลังคูณกันได้เป็นเศษ1ส่วน11 4 44 11 1 11เป็น154แล้วมันก็จะบวกคู่ต่อไป มันก็จะเป็น1ส่วนอะไรลูก154ลบกับคู่ของมันอะไปเรื่อยๆเลขเยอะเลขเยอะ เลขเยอะเริ่มไม่คิดนะคะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า telescopic ของเรานี้มันจะตัดหมดอยู่ดียังไงมันก็ตัดหมดมันเหลือแค่เลข2ตัวข้างหน้าเท่านั้น นะพระเอกกับนางเอกของเราอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นไอ้เลขตัวอื่นน่ะ ปล่อยเขาไป อ่ะตัดทอนหน่อยใช้อะไรตัดทอนได้ใช้แม่11 11 1 11 11 8 88ตอบ1ส่วน8 6 48นะจ๊ะอันนี้คือคำตอบของเรา1ส่วน48มีไหมเอามีครูเบียร์ตัวเลือกข้อที่3แหมเดี๋ยวทำแทบตายสุดท้ายไม่มีคำตอบให้ตอบนะจ๊ะ
ขอให้เด็กๆได้ฝึกทำโจทย์ปัญหาบ่อยๆนะลูกนะ ต่อไปหนูจะทำได้อย่างคล่องแคล่วและก็ถูกต้องแม่นยำนะคะ ครูเบียร์เป็นกำลังใจให้ อยากให้ครูเบียร์ทำคลิปสอนในหัวข้อเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า